คิม จันบอเมย เป็นแฟนหลานสมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชา โดดเด่นด้วยลุคสไตล์สาวเกาหลี จนได้เป็นดาราเด็กรุ่นใหม่ของกัมพูชา แต่ก็ยังได้รับความสนใจไม่เท่ากับการได้มาเป็นแฟนสาวของหนุ่มฮุน ปัญญาบท ที่มีศักดิ์เป็นเหลนของสมเด็จฮุนเซนนั่นเอง หนุ่มฮุนมีแฟนสวยน่ารักจึงออกจะเห่อเป็นธรรมดา ส่วนฝ่ายสาวคิม จันบอเมย ก็มีดีไม่ใช่เล่น เธอเคยผ่านการประกวดเฟชชี่เกิร์ลของกัมพูชามาก่อน โดยส่วนตัวชอบงานศิลปะ แต่หลังๆมานี้งานแสดงและงานศิลปะลดลง เพราะส่วนใหญ่จะตามแฟนหนุ่มไปโน่นไปนี่มาแบบตัวติดกันตลอด นี่แหละนะ เป็นแฟนคนซุปเปอร์รวย และทรงอิทธิพลระดับประเทศ งานอื่นๆจึงไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่